มาดูลักษณะผักหวานที่คิดว่าน่าจะรอดตายแล้วนะคะ การปลูกของแม่ใหญ่แอ๊ก นะคะ ขุดดิน ไปถมให้เป็นพูนจอมปลวกนะคะ นี่ชั้นใน เห็นเป็นขอบขอบนี่ก็คือขอบของ กระสอบนะคะ ชั้นล่าง โดนน้ำโดนฝน ก็เริ่ม นะดินก็เริ่มจะกระจายลงข้างล่างเห็นไหมเป็นเป็นสองชั้นนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือ วิธีการปลูกของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ พี่เลี้ยง ต้นดอกแค แล้วก็จะมีข้างๆต้นพริก ต้นพริกมีอยู่สามต้นนะคะ มุมนี้ด้วย โน่นด้วยนะคะสองต้น รู้สึกว่าจะสวยทุกอย่างเท่าๆกันนะคะ กว่าจะได้กินผักหวานป่าก็คงจะเก็บพริกไปได้หลายเม็ดพอสมควรนะคะ เอามาแชร์ให้ ท่านผู้ชมเผื่อเป็นประโยชน์ก็ ใครชอบการปลูกผักหวานป่าก็ไปปรับใช้ได้นะคะ นี่มันเป็นผลดีฤดูฝน น้ำจะไม่ ไม่ท่วมขังนะ จะพอดีเลย ต้นผักหวานก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ตรงนี้สังเกตดู เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่ ที่เคยปลูก ทำดินพูนแบบหลังเต่านะคะ อันนี้ดึงกระสอบขึ้นให้ดูเฉยๆว่าปลูกยังไงลักษณะของการปลูกนะคะ ที่บ้านเนี่ยจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆ มีเวลาว่างก็จะมาปลูกนะคะ ต้นที่มีถุงก็มีปลูกรากงอกก็มีนะคะเหน็บเม็ดลงก็มีนะคะ เดี๋ยวจะเอาเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ก็จะเอากระสอบลงไปกลบไว้ตามปกติ ไปบังแดดไว้ตามปกตินะคะ ดูข้างในก็จะเห็นต้นผักหวาน นะคะท่านผู้ชมคะ ใครชอบก็เอาไปปรับใช้เป็นประโยชน์ในสวนของตัวเองได้นะคะ ปลูกนิดปลูกหน่อยก็ปลูกได้เหมือนกันนะ ปลูกทีละน้อย ตอนนี้ที่สวนแม่ใหญ่แอ๊กนี่ไปได้หลายต้นพอสมควรแล้วนะคะ มาดูต้นผักหวานต้นที่ ปลูก โดยการทำดิน ให้พูนๆเป็นหลังเต่านะคะ เห็นไหมคะ มีใบไม้ใบหญ้าก็จะเอามากบมาถมไว้ ข้อดีของการพูนเป็นหลังเต่าแบบนี้นะคะ เอาดินขึ้นมากลบไว้ เวลาหน้าฝน จะไม่ชื้นแฉะเลยนะคะ เวลาหน้าฝน น้ำจะไม่ท่วมไม่ขัง ผักหวานก็จะโต แข็งแรงได้สบาย เนี่ยขนาดหน้าฝนยังถอดยอดออก เลยนะคะ ได้น้ำฝน เขียวชอุ่มเลย ต้นสูงมากเลยนะคะ สูงมาก ปีที่หนึ่งเขาจะรั้งอยู่ เพราะปีที่สองนี่จะถอดยอด ต้นพี่เลี้ยงก็ลำไยตามปกติ ต้นนี้พี่เลี้ยงเนี่ย จะเหน็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะ จะเหน็บไว้ชิดตั้งแต่ตอนแรกเลย พอโตขึ้นมาเขาก็จะอยู่ด้วยกัน อันนี้มีต้นผักหวานอยู่สองต้นนะคะ พี่เลี้ยงนี่ทียิบเลย ปลูกตอนแรกไม่รู้นะคะ ฤดูฝนเนี่ยสามารถจะเด็ดยอดได้นะ เห็นไหมลองเด็ดยอดลองดู ที่เขาแตกแขนงขึ้นมาจากพื้นดิน ยอด ยอดเริ่มออกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเอามาแชร์ให้ท่านผู้ชมดูว่า พัฒนาการของต้นผักหวานที่สวนแม่ใหญ่แอ๊กนี่มันเจริญเติบโตไปแค่ไหนแล้ว เป็นการบันทึกความทรงจำนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือศัตรูนั่นแหละ หอย เห็นไหมหอยนี่ขึ้นมาสูงมากเลยนะคะ หอยทาก หอยทากกับผักหวานนี่ชอบกันมากก็ต้องเก็บออก เอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ กำจัดออกไป ตรงเนี้ย ผักหวานยังได้น้ำสวยเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะกิ่งสวยเป็นสีน้ำตาลนะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งกระโดงสูงมากเลยนะ ถ้าจะตอนกิ่งก็ตอนได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ใครรักใครชอบก็กดติดตามได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เอาไว้คลิปต่อไป เดี๋ยวจะหาภาพดีๆมาอัปเดตให้ดูนะคะ สำหรับเรื่องของผักหวานป่า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ